สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนบทที่ สี่สิบ นะคะ เกี่ยวกับการสร้างประโยคที่มีประโยคคำถามเป็นส่วนประกอบ อย่างเช่นถ้าเราจะพูดว่า กรุณาตรวจสอบก่อนว่าเที่ยวบิน เจ ที หนึ่งศูนย์เจ็ด จะมาถึงกี่โมง เราก็จะพูดว่า เจ ที เฮียบคุนานะบินวะนันจินิโทชาคุสุรุกะชิราเบเตะคุราไซ pattern ของเขาก็คือ verb หรือ adjective อีรูปธรรมดาตามด้วยคะ หรือ adjective นะคำนาม รูปธรรมดาตัดคำว่าตะออกแล้วก็ตามด้วยค่ะ หรือประโยคที่ว่าเคคงโนโอยไววะนานิกะอีเนะฮานาชิเตะอิมัสแปลว่ากำลังคุยกันอยู่
ว่าของขวัญวันแต่งงานจะเอาอะไรดี
หรือตัวอย่างที่ว่าวาตาชิทาชิกะฮาจิเมเตะ
อัตตะโนะวะ
อิสึกะโอโบเอเตะอิมัสกะจำได้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกเมื่อไหร่ คือจะมีคำถามซ้อนคำถามนะคะ โดยในที่นี้คำถามที่คำถามแรกก็จะเป็นคำนาม ก็ไปใส่ต่อได้เลยนะคะ หรือถ้าเป็นประโยคคำถามที่ไม่มีรูปคำถาม pattern ของก็คือ verb adjective อีรูปธรรมดา adjective นะคำนาม รูปธรรมดา ตัดตะ เติมด้วยคะโดกะ แล้วก็ตามด้วยประโยคต่อไป มาดูตัวอย่างกันนะคะその話は本当かどうかわかりません
ไม่รู้ว่าเรื่องนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า
ค่ะหรือถ้าเป็นเหมือนประโยคคำถามแต่ไม่ใช่คำถาม ก็คือเป็นการพูดโดยที่ไม่คาดหวังคำตอบเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึก เป็นกันเอง เหมือนชวนคุยเลยประมาณนี้ อย่างเช่นตัวอย่างที่ว่าโทมุวะกะโกเดโดเดโชกะ ตอนอยู่ที่โรงเรียนทอมเป็นยังไงบ้างคะหรือเหมือนกับ พูดแบบชวนคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเราจะพูดว่าลองทำอย่างนั้นอย่างนี้ดู ก็จะใช้รูป verb เตตามด้วย みます อย่างเช่นตัวอย่างที่ว่า จะลองคิดดูอีกทีก็จะพูดว่าโมอิจิโด คังกาเอเต มิมัส เหมือนภาษาไทยเนาะที่แบบว่าลองกินดูสิอะไรเงี้ยก็จะมีคำว่าดูทั้งๆที่ก็ไม่ได้ดู หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ โซโน ซึบงโอ ไฮเต มิเตโมอิเดสกะ
ขอลองใส่กางเกงตัวนี้ได้ไหม
หรือถ้าเป็น verb เต ตามด้วยมิไตก็คือ อยากลองดู คำว่าเตมิไตเนี่ย ความความอยาก จะน้อยกว่า ไตเฉยๆมาดูตัวอย่างกันนะคะ ฮอกไกโดเอะ อิเตมิไต อยากลองไปฮอกไกโด แต่ถ้าอยากอยากไปฮอกไกโดก็ฮอกไกโด เอ๊ะ
行きたい。
อันนี้อยากไปอยากไปเลย แต่ถ้าฮอกไกโดเอ๊ะ มิเตอิไตก็คือ อยากลองคือความน้ำหนักมันจะไม่ค่อยมากเท่า ส่งท้าย สำหรับ adjective อีก เราสามารถทำให้เป็นคำนามได้โดยการตัดอีกแล้วก็เติมคำว่าสะ อย่างเช่นคำว่าทา ไคที่แปลว่าสูง เราก็เป็นทาคาสะ แปลว่าความสูง ดูตัวอย่างกันนะคะ ยามะโนะ ทาคาสะวะ โดยัตเต ฮาคารุกะชิเตอิมัสกะ แปลว่า รู้ไหมว่าจะวัดความสูงของภูเขาเนี้ยได้อย่างไร รูปชิเตอิมัสกะก็คือรู้หรือไม่ นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ทบทวนกันแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ มาตานี